ก่อนนะคะ
อ่ะ
วันนี้ถือว่า
ค่ะต่อสู้มา2 ปีกว่า
สิ้นสุดแล้ว
วันนี้ยังไงคะ
ค่ะเดี๋ยวให้ทนายบอก
ยังไงก็วันนี้ศาลมีคำพิพากษานะคะนัดฟังคำพิพากษาก็พิพากษาลงโทษจำคุกนะคะก็ในส่วนของที่เราฟ้องต้องอธิบายก่อนว่าเป็นเรื่องของความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแล้วก็จะมีความผิดลหุโทษด้วยนะคะก็ศาลลงโทษทุกกระทงความผิดนะคะก็คืออย่างพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยศาลลงโทษจำคุก1ปีปรับ 20,000 บาทแล้วก็หมิ่นประมาทโดยการโฆษณาศาลลงโทษจำคุก1ปีปรับ 100,000 บาทแล้วก็ความผิดลหุโทษนะคะเป็นเรื่องของการข่มเหงรังแกหรือก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญอันนี้จะมีเฉพาะโทษปรับคือ 1,000 บาทแต่ว่าตามรูปคดีเนี่ย ตัวจำเลยนะคะก็ ให้การรับสารภาพนะคะเมื่อรับสารภาพแล้วแล้วก็ประกอบกับไม่ได้เคยกระทำความผิดมาก่อนนะคะศาลก็เมตตานะคะลดโทษให้กึ่งหนึ่งทั้งหมดรวมทุกกระทงความผิดนะคะก็จะศาลลงโทษทั้งหมดจำคุก12เดือนนะคะแล้วก็ โทษปรับก็คือลดลงมาครึ่งหนึ่งก็จะเหลือ 60,000 กับ500 บาทนะคะแล้วก็อันนี้คือในส่วนของโทษทางอาญาที่ได้รับนะคะก็จะมีทั้งส่วนจำคุกแล้วก็โทษปรับแต่ว่าในส่วนของค่าเสียหายเนี่ยก็คือศาลพิพากษาให้ชดใช้ค่าเสียหายต่อชื่อเสียงที่คุณริต้าได้รับก็คืออยู่ที่ 100,000 บาทพร้อมดอกเบี้ยนะคะ
คู่กรณีมีกี่คนนะคะที่เราดำเนินคดีเขา
คู่กรณีคือมี1คนอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเคสเนี้ยนะคะจะเป็นเรื่องของเป็นการส่งต่อข้อมูลลามกอนาจารนะคะพฤติการในคดีนี้เนี่ยจำเลยไม่ได้เป็นคน create คลิปขึ้นมาเองถ้าได้ตามคุณริต้าเนี่ยจะเห็นว่าคุณริต้าเนี่ยมีประเด็นเรื่องนี้มาอยู่ยาวนานพอสมควรในเรื่องของการถูกกล่าวหาว่าไปมีคลิปที่เป็นคลิปลามกอนาจารแล้วก็คือ หลายๆคน ยังไปกล่าวหาว่าเนี่ยคือตัวคุณริต้าแต่จริงๆแล้วเราก็พยายามแจ้งให้ทราบมาตลอดนะคะว่ามันไม่ใช่คุณริต้านะคะมันเป็นคลิปตัดต่อกรณีนี้จำเลยส่งต่อคลิปดังกล่าวเขาไม่ได้เป็นคน create คลิปดังกล่าวขึ้นมาเองแต่ว่าส่งต่อคลิปดังกล่าวมันก็ยังเป็นความผิดเช่นเดียวกันอันนี้ก็อยากจะให้ประชาชนได้รับรู้ด้วยค่ะ
อย่างโทษจำคุกนี้เป็นรอลงอาญาไหมคะหรือว่าจำคุกเลย
รอลงอาญาค่ะเพราะว่าจำเลยให้การรับสารภาพแล้วก็ประกอบกับ กระทำความผิดครั้งแรกแล้วก็คดีนี้นะเนี่ยนะคะตัวจำเลยเขาวางเงินชดใช้ค่าเสียหายให้คุณริต้าก่อนที่ศาลจะมีคำพิพากษาอยู่แล้วค่ะ
คำพิพากษา
แล้วในส่วนของคดีแพ่งนี่คือฟ้องต่อเลยหรือว่า เริ่มเลยหรือว่าเริ่ม
ในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยคดีนี้เราฟ้องในส่วนของทางแพ่งรวมไปในคดีอาญาด้วยกันอยู่แล้วค่ะ
ลิต้าพอใจกับผลคำตัดสินวันนี้ยังไงบ้างคำพิพากษาวันนี้ยังไงบ้าง
คือจริงๆริต้าก็ต้องขอขอบคุณผู้พิพากษามากนะคะแล้วก็ขอบคุณทนายนิด้าด้วยที่ วันนี้ริต้าก็ได้รับความเป็นธรรมแล้วนะคะแล้วก็ ริต้าก็ คือใจเราก็ลำบากใจตั้งแต่แรกเราลำบากใจเราไม่ได้อยากทำให้ใครเดือดร้อนเราไม่ได้ทำด้วยความโกรธแค้นด้วยแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเพิกเฉยไม่ได้เราเลยตัดสินใจดำเนินคดีฟ้องนะคะก็คือมีประเด็นหลักๆเลยที่สำคัญอยู่2ประเด็นประเด็นแรกเลยริต้าอยากที่จะปกป้องชื่อเสียงของตัวริต้าเองปกป้องครอบครัวนะคะแล้วก็โดยเฉพาะปกป้องลูกด้วยเรา คือเราไม่อยากให้ใครเข้าใจผิด แล้วก็จากสิ่งที่มันไม่เป็นความจริงที่มันเข้ามาบั่นทอนชีวิตของเราทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงมากๆนะคะ เราอันนี้มันคือประเด็นหลักเลยคือเราไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดทั้งนั้นแล้วก็วันนี้ศาลก็ได้ตัดสินแล้วว่าคนในคลิปไม่ใช่เราศาลให้ความเป็นธรรมแล้วนะคะแล้วก็ขอบคุณศาลผู้พิพากษามากๆประเด็นที่2เลยเราอยากให้มันเป็น case study อะค่ะอยากให้มันเป็นบทเรียนว่าการกระทำแบบนี้มันเข้ามาทำลายชีวิตคนได้จริงๆอยากให้เขาคิดก่อนทำสักนิดนึงก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่จะด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจหรือความเมามันอะไรก็ตามคือไม่อยากให้เขาทำทั้งนั้นอยากให้เขาฉุกคิด ว่ามันเข้ามาทำลายชื่อเสียงของเรามันมีผลกระทบกับเราแล้วมันก็ทำลายชีวิตอีกหลายๆคนเหมือนที่เราเห็นข่าวทุกวันนี้จากอาชญากรรมไซเบอร์ที่เข้ามาทำลายผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าจะทำให้เสียทรัพย์สินหรือเสียชื่อเสียงแบบริต้าก็ตามริต้ารู้สึกว่ามันไม่ควรจะมีเคสแบบนี้ค่ะแล้วก็เราอยากให้รู้ว่าบ้านเมืองก็ มีศาลนะมีกฎหมายนะอยากให้เกรงกลัวเรื่องนี้ด้วยมันก็เลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราเพิกเฉยกับคดีนี้ไม่ได้จริงๆถึงเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนตัดต่อ คลิปนี้ออกมาเผยแพร่เราไม่รู้เราจับตัวไม่ได้แต่ว่าวันนี้เรารู้ว่าใครเป็นคนแชร์คลิปนี้ทั้งที่เราบอกแล้วว่าคนในคลิปไม่ใช่เราเขาก็ยังแชร์อยู่เราไม่อยากให้ วันนี้อยากให้มันชัดเจนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณมากๆกับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่เข้ามาทำข่าวริต้าในวันนี้ว่า มันไม่ใช่ริต้าแล้ววันนี้ศาลก็ให้ความเป็นธรรมแล้วค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้พี่ริต้าเองทางคู่กรณีเขาได้มาขอโทษหรือว่าคุยกับทางพี่ริต้าบ้างไหมครับ
ไม่เราได้เจอเขาในศาลค่ะเจอเขาในศาลเราก็บอกตั้งแต่วันแรกเลยว่าเรื่องเงินเนี่ยเราไม่จริงๆเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นสำคัญเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะก็คือริต้าจะทำบุญทั้งหมดเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นเลยแต่ว่าเราอยากให้เขาได้รับบทเรียนที่เขากระทำด้วยก็คือวันนี้ก็เลยศาลก็ได้ตัดสินตามที่ทนายนิด้าได้กล่าวไป
อา
อย่าง2 ปีที่ผ่านมามันเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจเรายังไง
จริงๆมันติดอยู่ในใจเรามานานมากแล้วคือเราทำงานตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุ13เราทำงานด้วยจิตใจที่เต็มที่นะคะแล้วการที่เราอยู่ในวงการตั้งแต่อายุ13แล้วอยู่ๆก็มีคลิปอันนี้มาตัดต่อใดๆแล้วใช้ชื่อเราเป็นคลิปอนาจารแล้วบอกว่าเป็นเรามันเสื่อมเสียมันบั่นทอนจิตใจของเรามากมากกว่าที่หลายๆคนจะเข้าใจอะค่ะก็คือเราในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งโดยเฉพาะในวันที่เรามีลูกเรายิ่งรู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขาโตมาแล้วมีคำถาม เราอยากให้มันชัดเจนตั้งแต่วันนี้ว่าเนี่ยไม่ใช่เรานะ นั่นคือความตั้งใจของต้า
มันเสียโอกาสอะไรสำหรับเราไปบ้างคะช่วงที่เราเจอกับเรื่องนี้
มันเสียโอกาสมันเสียชื่อเสียงมันทำให้เราเดือดร้อนค่ะ
ตอนที่ได้คุยกับคู่กรณีอะค่ะ เจตนาเขาไม่ดีแน่นอนที่ทำแบบเนี้ยเราได้ถามมาไหมว่าทำไมคุณทำแบบนี้
เราไม่ได้คุยหรอกค่ะเราไม่ได้คุยถึงประเด็น ว่าเจตนาเขาได้บอกไหมคะเจตนาเขาทำเพื่ออะไร
จริง จริงจริงจริง ส่วนตัวทนายได้ถามอยู่ว่าแบบทำไมส่งไปทำไมเขาก็คำตอบก็มันก็เป็น pattern ว่าแบบ ไม่ได้ตั้งใจคือคึกคะนองนั่นแหละคึกคะนองแล้วก็สุดท้ายแล้วพอวันนี้พอตัวเองได้รับหมายศาลมันก็สลดกันทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าอยากให้ทุกคนตระหนักได้แล้วนะคะเพราะว่ายังถามว่าวันนี้คุณริต้ามายื่นฟ้องคดีอ่ะจริงๆก็คือความเสียสละนะเขาเอาเวลาที่เขามาศาลเนี่ยเขาไปทำงานทำเงินเขาได้เยอะมากนะคะที่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบนี้แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เขาตกผลึกแล้วว่ามันจำเป็นต้องทำเพราะว่าวันหนึ่งถ้าสมมติว่าถ้าลูกเขาโตขึ้นมาแล้วบอกว่าท่านนี่ไม่ใช่แม่ทำไมแม่ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรถูกไหมคะวันนี้เขาก็ได้ทำเพราะว่าสิ่งที่ได้รับแจ้งกับคุณริต้ามาแต่แรกว่าคือเขายอมที่จะเสียเวลาตรงนี้เพื่อที่จะมาฟ้องตรงนี้เพื่อชื่อเสียงเขาครอบครัวเขาแล้วก็ลูกเขาก็ทุกคนทำก็คือเพื่อความคึกคะนองทั้งหมดค่ะ
แต่วันนี้ภรรยาเรา
แล้วคุณ
ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วเป็นยังไงคะ
ครับ ก็ดีใจกับเขาก็ต้องขอบคุณทางกระบวนการยุติธรรมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาทุกข์ใจหนักใจมาตลอดเพราะว่าคือตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ในวงการมาเขาก็วางตัวดีตลอดไม่เคยมีข่าวเสื่อมเสียใดๆทั้งสิ้นก็วันนี้ก็มันจะได้เคลียร์กับทุกคนว่าสรุปว่าผู้หญิงในคลิปไม่ใช่เขาและเป็นการตัดต่อจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ช่วงที่ผ่านมาเราได้เห็นความเครียดของริต้า
เขาก็เครียดมากแล้วคือตอนที่เรื่องเกิดขึ้นตอนนั้นถ้าหลายคนจำได้คือเป็นตอนที่ท้องอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่กระทบจิตใจอย่างรุนแรงแล้วเขาก็ไม่เคยเจอข่าวอะไรรุนแรงขนาดนี้มาก่อนก็วันนี้ขอบคุณทางกระบวนการยุติธรรมจริงแล้วขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านจริงๆที่ช่วยกระจายข่าวว่าอย่างน้อยให้ทุกคนรับทราบว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยไม่ใช่ริต้าและเป็นการถูกกล่าวหาจริงๆแล้ววันนี้มันก็ได้เคลียร์ชื่อเสียงเขาอย่าง 100% แล้วครับ
อยากบอกอะไรกับคนที่คิดคะนองหรือคิดว่าไม่มีใครจับได้หรอกเรื่องแบบนี้ทำไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆอยากให้เขารู้ว่าทุกอย่างมันมีผลกระทบนะ
มันถือเป็นข่าว
พูดไปหมดแล้ว
มันเป็นสิ่งที่
ในฐานะที่ริต้าเองก็เป็นเหยื่อคนหนึ่งของแบบ ภัยโซเชียลอะไรเงี้ย อยากจะเตือนอะไรเขาไหมฮะ
ให้ คนที่โดนอยู่ลุกขึ้นมาปกป้องชื่อเสียงตัวเองอะไร
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ เรื่องนี้แสดงว่ามีผลกับใจเราแบบจนถึงตอนเนี้ยมันก็ยัง
หนักมากๆที่สุด
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
แน่นอนเลย เสียงออกแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะ